แนวคิด หลักการ เมืองอัจฉริยะ สมาร์ทซิตี้ เมืองอัจฉริยะหรือสมาร์ทซิตี้ คือ การผสานร่วมวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการพัฒนาเมืองใหญ่ โดยมุ่งเน้นการบริหารทรัพยากรของเมืองอย่างชาญฉลาด เพื่อสร้างการเติบโตที่ยั่งยืน และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมือง ด้วยการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการ พร้อมลดการทำลายทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ซึ่งการสร้างเมืองอัจฉริยะให้เกิดขึ้นได้จริงนั้น จำเป็นจะต้องมีเทคโนโลยีสำคัญ สาม กลุ่มหลัก ประกอบด้วย หนึ่ง สมาร์ทกริด สอง อาคารอัจฉริยะ สาม ระบบ ไอ ซี ที อัจฉริยะ เมืองสีเขียว เมืองสีเขียวหรือ Green City คือ เมืองที่ออกแบบโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม มีประชากรที่ตระหนักและมีจิตสำนึกร่วมกันถึงระบบนิเวศ และดำเนินชีวิตบนแนวคิดของความยั่งยืน เพื่อลดการพึ่งพาการใช้ทรัพยากร ทั้งพลังงานอาหารและน้ำ รวมไปถึงลดการปลดปล่อยของเสียในระบบนิเวศ ทั้งในรูปของความร้อนและมลพิษต่างๆ กรณีศึกษา เดอะไลน์ เมืองอัจฉริยะในแนวตั้ง ชุมชนแนวใหม่ ปลอดถนน รถยนต์ และคาร์บอน เดอะไลน์คือเมืองอัจฉริยะเชิงเส้นที่ถูกนำเสนอในประเทศซาอุดิอาระเบีย ในเมืองนีโอม แคว้นตะบู ตั้งอยู่บริเวณตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ ติดกับทะเลแดง ซึ่งกั้นกับประเทศอียิปต์ ซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง โดยได้รับการออกแบบไม่ให้มีรถยนต์ ถนน หรือการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ภายในเมืองจะไม่มีถนนหรือรถยนต์ แต่ทดแทนด้วยรถไฟฟ้าความเร็วสูง ที่วิ่งจากต้นสายไปปลายสายได้ในเวลาเพียง ยี่สิบ นาที ผู้อยู่อาศัยสามารถเข้าถึงธรรมชาติ และสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดในเมืองภายใน ห้า นาที ด้วยการเดินได้ และใช้พลังงานสะอาดหมุนเวียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดการสร้างมลพิษ กรณีศึกษาเมืองที่ออกแบบ และวางผังภายใต้แนวคิดเมืองสีเขียวประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์มุ่งใช้ประโยชน์จากพื้นที่และทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดอย่างคุ้มค่า โดยในส่วนของการวางแผนพัฒนาพื้นที่สาธารณะ และพื้นที่สีเขียวทั้งหมด มีหน่วยงานผู้ดูแลได้แก่ The National Park Singapore สิงคโปร์วางวิสัยทัศน์นำประเทศไปสู่ความเป็นเมืองแห่งสวน Garden City ด้วยวิสัยทัศน์ Let's Make Singapore Our Garden และเพื่อเพิ่มคุณภาพในการใช้ประโยชน์พื้นที่สีเขียว ได้วางยุทธศาสตร์ในการพัฒนาไว้หลายประการ เช่น การพัฒนาและการใช้ประโยชน์พื้นที่ว่าง เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว และพื้นที่พักผ่อนให้กับเมือง โดยสร้างเส้นทางเพื่อเชื่อมพื้นที่สีเขียวเหล่านั้นเข้าด้วยกัน เรียกว่า Park Connector ทางเชื่อมนี้ใช้เป็นเส้นทางเดินและปั่นจักรยาน เสนอเพื่อการนำมาใช้ หนึ่ง สำหรับประเทศไทย นโยบายการผลักดันเมืองอัจฉริยะของรัฐบาลนับเป็นทิศทางที่ถูกต้องในการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการแก้ปัญหา แต่เป็นเรื่องที่มีปัญหาเกินกว่าจะเป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง โดยภาครัฐควรมีบทบาทในการสนับสนุนเรื่องกฎหมายและการลงทุน ขณะที่ภาคเอกชนสามารถช่วยในเรื่องวิธีการทางเทคโนโลยี เพื่อนำมาช่วยในเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพทางพลังงาน และการลดการเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ สอง การมีนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมที่ควบคุมและบูรณาการองค์ประกอบของสิ่งแวดล้อมทุกด้าน เนื่องจากการดูแลป้องกันเพียงบางส่วนของปัญหาจะไม่สามารถจัดการปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมได้ เช่น การควบคุมและจัดการเรื่องปัญหาการจราจรและระบบขนส่ง ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่ง ของปัญหาย่อมไม่สามารถจัดการกับมลพิษทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิ สาม การแก้ปัญหาสุขภาพและภาวะความขาดแคลนสามารถทำไปพร้อมกับการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม เช่น การมีนโยบายให้ชุมชนลดปริมาณขยะและน้ำเสีย อันเป็นที่มาของปัญหาสุขภาพ สามารถนำไปสู่ภาวะที่ดีและลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะ และลดงบประมาณด้านสุขภาพลงได้ สี่ มุ่งจัดการกับปัญหาการบุกรุกที่อยู่อาศัยหรือชุมชนแออัด ควรถูกจัดการเป็นเป้าหมายแรกในการดำเนินนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม เนื่องจากที่อยู่อาศัยที่ไม่ถูกสุขลักษณะจะนำมาซึ่งปัญหามลพิษจากความบกพร่องในเรื่องการจัดการขยะและน้ำเสีย ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาชุมชนแออัดทำได้ด้วยการจัดระบบโครงสร้างพื้นฐานให้เหมาะสม และหาวิธีการให้ชุมชนสามารถเข้าถึงบริการสาธารณะได้อย่างไม่จำเป็นต้องย้ายชุมชน